สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระปิดตา หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี รุ่น ห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ที่ระลึก ห้า มีนา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นพิธีใหญ่นะคะ แจกในงานศพของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ สำหรับองค์นี้สภาพโดยรวมคือสวยสมบูรณ์นะคะ อาจจะมีคราบเก่าตามอายุองค์พระ ลักษณะเฉพาะของพระปิดตาวัดประดู่ฉิมพลีนี่ด้านหลังเขาจะมีรอยปลิ้นนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะขออภัยค่ะ ลักษณะเฉพาะนะคะ เมื่อเทียบกับขนาดเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระจะเล็กกว่าเหรียญสิบบาทไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเป็นพิมพ์เล็กค่ะ รายละเอียดเกี่ยวกับพระเกจิคณาจารย์แล้วก็พิธีอย่างคร่าวๆย่อๆนะคะ อิ่มจะแจ้งไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจข้อมูลละเอียดเพิ่มเติมสามารถหาดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่มีหลายเว็บไซต์ที่เป็นลูกศิษย์สายตรง แล้วคนที่เขาซื้อขายกันอยู่ เขาจะลงข้อมูลได้รายละเอียดมากกว่าอิ่มค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ